ไหนๆก็พันการเมืองแล้วก็เกี่ยวการเมืองซะเลยนะฮะคือวันนี้รัฐบาลมีโครงการไทยเข้มแข็งประเทศชาติแข็งแรงมาก เราในฐานะที่เป็นสื่ออยู่ในจอเนี่ย เราเวลาออกไปข้างนอกเราก็ทำหน้าที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะมีเสียงสะท้อนฝากมาถามคนที่เป็นข่าวอยู่ในจอตลอดว่าวันนี้รัฐบาล มีโครงการไทยเข้มแข็งแล้วตัวของรัฐบาลเอง มีความเข้มแข็งแค่ไหนที่จะจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเมืองการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่มก้อนการเมืองต่างๆโดยเฉพาะช่วงนี้วิกฤตมาก หลายคนก็กังวลใจก่อนจะถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์คนที่หมดสิทธิ์ทางการเมืองไปแล้วด้วยก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับยังเป็นปัญหาอยู่ชาวบ้านก็เลยถามตรงมาตรงๆว่ารัฐบาลเข้มแข็งแค่ไหนในการจัดการกับปัญหาพวกนี้แล้วก็จะได้มีเวลาหันมาดูแลเรื่องปากท้องเงินในกระเป๋าจะได้มีมากขึ้นครับ
คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมยืนยันว่ารัฐบาลจะไม่เสียสมาธิกับการแก้ปัญหาปากท้อง ปัญหาพื้นฐานของประชาชนนะครับ ขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการดูแลความสงบเรียบร้อยในบ้านเมืองนะฮะ ทีนี้อะไรก็ตามซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ย มันก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย นะความหมายก็คือว่าบางเรื่องเนี่ยต้องให้ทางตำรวจอัยการและศาลเป็นผู้ชี้ นะครับไม่ใช่รัฐบาลไปชี้เอง นะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งซึ่ง บางครั้งผมเข้าใจนะครับบางคนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันผิดชัดๆเนี่ย ทำไมไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้เลยข้อเท็จจริงก็คือมันต้องไปมีกระบวนการนะฮะยกตัวอย่างเช่นก็ต้องไปขอหมายศาลก็ต้องไปขอให้ศาลตัดสินเช่นการถอนประกันหรืออะไรก็ตามนะซึ่งที่ผ่านมาไม่ใช่ไม่ทำมีการทำนะครับแต่หลายกรณีศาลท่านก็ตัดสินว่า ไม่ไม่อนุญาตหรือไม่ไม่ให้ตามขอนะเราก็ต้องเคารพการตัดสินของศาล เช่นเดียวกันแต่ว่ามาตรการที่เราจะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์เนี่ยยืนยันว่ารัฐบาลมี แต่ผมอยากจะคุย เพื่อบอกให้ชัดนะครับว่าเป้าหมายของรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลไม่ได้เป็นคู่แข่งกับใครที่เคลื่อนไหวทางการเมือง รัฐบาลไม่ได้เป็นศัตรูกับใครรัฐบาลมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อสีอะไร ถ้าเคลื่อนไหว อยู่ในกรอบของกฎหมายเป็นสิทธิที่จะทำได้รัฐบาลต้องเคารพสิทธิตรงนั้น แต่ว่าถ้าเคลื่อนไหวแล้วเนี่ยมีการกระทำที่ผิดกฎหมายรัฐบาลก็ต้องดำเนินการการดำเนินการของรัฐบาลที่จะแก้ปัญหานี้เนี่ยรัฐบาลเองก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐบาลไม่พึงใช้อำนาจที่อยู่นอกเหนือกฎหมาย
ค่ะ เอ่อเรียนถามนะคะเพราะว่าช่วงอาทิตย์นี้หรือว่าสองอาทิตย์นี้เนี่ยถูกประเมินว่าจะเป็น วิกฤตการณ์ทางการเมืองที่ค่อนข้างที่จะรุนแรง ทางรัฐบาลเองหรือว่าท่านนายกเองมองว่า มันถูกจับตามองว่ามันจะมีความรุนแรงหรือว่ามันจะเริ่มก่อตัวอย่างไรขึ้นบ้างคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันเข้ากับปีเสือดุบ้างหรือเปล่า <laughs> ในสายตาที่ท่านนายกมองตอนนี้ค่ะ
เอาเอาเป็นรูปธรรมเลยนะฮะว่า ว่า มีการ มีความกังวล แล้วก็โยงไปถึงเรื่องของคดี ที่จะตัดสินวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะฮะ ผมประชุมสมช.ไปแล้วนะครับซักซ้อมกันหมดแล้ว ถึงขั้นที่บอกว่าไม่ต้องมาประชุมด้วยกันอีกแล้วทุกคนรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ถ้าจำเป็นต้องประกาศใช้กฎหมายพิเศษเมื่อไหร่ ก็จะต้องทำนะฮะรู้ขั้นตอนซักซ้อมว่า ตำรวจทหารฝ่ายต่างๆเนี่ยจะทำหน้าที่ตรงไหนอย่างไรนะครับทีนี้ บางส่วนที่มันรุนแรงในขณะนี้เนี่ยที่ผมเองก็เห็นว่ามันจะต้องเข้าไปดูเช่น มีข่าวเรื่องการคุกคามผู้พิพากษา อันนี้เราก็เพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยให้ท่านนะมีการประสานงานตลอดเวลา ประเด็นก็คือว่า เราจะปล่อยให้คนที่เป็นผู้พิพากษาหรือคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเนี่ย ไม่กล้าปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมาไม่ได้นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ฝ่ายบริหารเมื่อวานพบประธานท่านประธานศาลฎีกาบังเอิญมาประชุมเรื่องการจัดงานเฉลิมพระเกียรตินะครับ ก็ได้เรียนกับท่าน ว่ารัฐบาลไม่ยุ่งแน่นอนเรื่องการตัดสินคดีแต่รัฐบาลมีหน้าที่ดูแลให้ท่านตัดสินคดีโดยเที่ยงธรรมได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความกังวลว่าผู้พิพากษาตุลาการเนี่ยอยู่ในภาวะอันตรายถูกคุกคามเนี่ยให้แจ้งมา ขณะเดียวกันพฤติกรรมซึ่ง คาบลูกคาบดอก ผิดกฎหมายหรือเปล่าไม่รู้ประเภทที่พูดว่าคนนั้นคนนี้จะตายผมทายแม่นอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็บอกว่าเราก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เสนอไปที่อัยการเสนอไปที่ศาลเพื่อดูว่าคำพูดในลักษณะนี้เข้าข่ายหรือไม่แต่เราไปวินิจฉัยเองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าศาล อัยการหรือศาลเห็นว่าผิดมีโทษก็ดำเนินการตามนั้นแต่ว่าถ้าอัยการศาลท่านบอกว่าไม่ผิด เราก็ต้องเราเราก็ต้องเราก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับก็คือเสนอเรื่องขึ้นไปครับ
ผลคำพิพากษาออกมาก็จะมีทั้งที่ยึดทรัพย์ทั้งหมดไม่ยึดเลยหรือว่ายึดหลังรับตำแหน่งรัฐบาลประเมินยังไงคะในการที่ถ้ามีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งออกมาไม่ว่าผลคำตัดสินจะออกมาอย่างไรก็จะมีคนที่ไม่พอใจแล้วจะทำอย่างไรไม่ให้ถูกมองว่าสองมาตรฐานนะคะ
คือผู้ผู้ตัดสินคือ ศาล รัฐบาลนี้ยืนยันนะครับไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยในเนื้อหาของคดีและกระบวนการการพิจารณาคดียกเว้นอย่างที่ผมเรียนก็คือว่ามีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้ผู้พิพากษาทำหน้าที่ของท่านได้อย่างอย่างเต็มที่เที่ยงธรรม ทุกคดีอะครับมันมีคนไม่พอใจแน่ตัดสินออกมานะครับสิ่งที่เราต้องเรียกร้องกันในสังคมก็คือว่าเราต้องเคารพกระบวนการยุติธรรม ถ้ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่เป็นธรรมจริง นะครับเช่น ศาลไปรับสินบน นะฮะมันก็มีกลไกในการที่จะเล่นงาน กระบวนการยุติธรรมคือไม่ใช่กระบวนการก็คือผู้พิพากษาที่เข้าไปเกี่ยวข้องในลักษณะนั้นกฎหมายมันมีอยู่ นะฮะ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะบอกว่าตัดสินมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะในทางใดก็ตามเนี่ย มันสองมาตรฐานหรือเปล่าหรือไม่อย่างไรเนี่ยใจผมก็คือช่วยกันเผยแพร่ เหตุผลของศาล นะครับนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้นะครับก็คือว่าศาลท่านตัดสินเนี่ยท่านต้องมีเหตุผลเหตุผลของท่านก็ต้องขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมายนะครับถ้าเราเผยแพร่ตรงนี้นะครับผมคิดว่ามันก็จะช่วยทำให้คนเนี่ยเข้าใจว่าเหตุผลที่ตัดสินคืออะไรเวลานี้เราใช้คำว่า สองมาตรฐานนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบางทีก็บอกว่าถ้าคนนี้ผิดแล้วคนนี้ไม่ผิดแปลว่าสองมาตรฐานไม่ใช่นะครับสองมาตรฐานเนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนนี้ผิดคนนี้ไม่ผิดแล้วทำเรื่องเดียวกันหรือเหมือนกัน นะฮะแต่ว่าในการตัดสินที่ผ่านมาทำไมบางกรณีผิดบางกรณีไม่ผิดเนี่ยผมอยากจะเรียนว่าศาลมีเหตุผลของท่าน คนที่พูดสองมาตรฐานไม่เคยเอาเหตุผลของศาลเนี่ย มามาหักล้างจริงๆมาอธิบายนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือในฐานะที่ พวกเราทุกคนก็มีหน้าที่ในการสื่อสารกับประชาชนก็คือเอาข้อเท็จจริงตรงนี้ออกมานะครับผมคิดว่านั่นคือภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดที่จะมีในแง่ของการยอมรับคำตัดสินของศาล